Lottobanban สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะ ยังมีคนอยู่หรือเปล่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ วันนี้ของเราสวยงามนะคะใน YouTube นะคะ YouTube พี่พายุง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีที่เก่าเวลาเดิมๆของเรานะ วันนี้มีคนอยู่ไหมเอ่ย สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ เอาล่ะนะ วันนี้ขอปักไลน์แป๊บหนึ่งนะ ให้เข้ามาแล้วฝากทักทายกันด้วยจ้า สวัสดีวันศุกร์นะคะ ทุกคนศุกร์ไหมวันนี้ จี เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสิบแปด เนาะ วันนี้ไปทินไม่สวยแต่ว่าตัวรูดเข้าสองฮานอยนะคะ เดี๋ยวเตรียมลงสามรัฐได้เลยนะสำหรับปฏิทินนะคะ พี่เมจิสวัสดีจ้า สวัสดีนะพี่สาวที่น่ารัก พี่นาวินต้าสวัสดีค่ะ พี่สุภารดาสวัสดีนะคะ วันนี้ใครแตกสามตัวบ้าง ขอเสียงหน่อยเร็ว <laughs> คำเตือนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูอ่านคำเตือนนิดนึงนะคะ คำเตือนทุกตัวเลขต้องใช้สติในการชมนะคะ หากใครเห็นคลิปนี้ใน Facebook นะคะ คือเขาดูของแอดไปลงแอดไม่มี Facebook Page นะ ติดตามช่องจริงได้ที่ YouTube เท่านั้นนะคะ โดยการค้นหา Lottobanban หรือว่า ไลน์ นะ Lotto จี เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสิบแปด นะ ช่องหวยไทยคือ Lottobanban สาขาสองไม่พี่จ๋าความฝันเนี่ยหนูลงให้คืนนี้แหละนะ ขออภัยจริงๆนะคะ ทำคลิปไว้แล้วทุกคน คือแต่ไม่มีจังหวะได้ลงเนี่ยหนูลงให้วันนี้เลยนะ ใครสอบถามเข้ามาขออภัยจริงๆนะคะ พอดีว่ามีงานด่วนเข้ามาทุกคนจ๋านะคะ สวัสดีพี่ตระกูล พี่สุนิสา พี่ณรงค์เป็นไงบ้างจ๊ะวันนี้สามตัวแตกแล้วแตกในตำแหน่งที่แบบ ตำแหน่งที่เราต้นบ้านแบบเก่งให้ด้วยอ่ะทุกคน พี่นาวินต้าน้องไม่แม่นหรอกวันไหน วันไหนตุยก็มีแต่ว่าวันนี้เราเราเราปังนะ วันนี้เราปังนะ พี่พยุงสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พี่นาวินต้านะ พี่สุนิสาสวัสดีค่ะน้องสาวมาเป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ พี่ทิธานันได้หกเจ็ดสามตัว แอดมินลงให้เป็นสี่เจ็ดเก้าเสียดาย เอ้า ทำไมอ่ะ ก็เขียนให้อยู่สี่เจ็ดหกทำไมไปตามสี่เจ็ดเก้ากันน่ะ สี่เจ็ดเก้าก็ตามได้ก็ตามเผื่อไว้ด้วยไง มันมันหกเก้าอ่ะเนาะทุกคนนะคะ สุขพิเศษไม่ตามปกติ เอ้า พี่สุรศักดิ์ไม่เป็นไรเนาะ พี่สุนิสาน้องสาวเก่งมากไม่ได้ซื้อค่ะแต่ชอบฟังเสียงโอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ พี่ป้อมเป็นไงบ้างพี่ป้อม พี่ชนได้แน่นอน พี่ชนขอบพระคุณมากค่ะ พี่ฮันเดชสวัสดีนะพี่ชายพี่ชายที่น่ารักนะคะ พี่นิพพรสวัสดี สวัสดีทั้งแปดสิบคนฝากกดไลค์ให้น้องด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะไปกันที่ปฏิทินก่อนเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกัน YouTube ของเราเนาะ ปฏิทินหนูบอกอย่างนี้นะ ปฏิทินวันนี้ไม่ลงหุ้นใช่ไหมเออไม่ลงหน่อยเนาะไม่ลงหน่อย เดี๋ยวไปต่อที่หุ้นเลยค่ะทุกคนหุ้นเย็นนะ เมื่อวานนี้หุ้นเย็นของเรานะคะ ก็เข้านะสองหุ้นเลยนะคะ เข้าไปสองรัฐนะสามสี่นะหนูไม่แน่ใจว่าเป็นรัสเซียหรือว่าอังกฤษนะไอตัวสามสี่ตรงนี้นะสำหรับหุ้นเย็นนะสำหรับวันที่ห้านะคะ วันที่ห้าเนาะทุกคนนะ หุ้นเย็นหนูจำไม่ได้หรอกว่าว่าว่าหุ้นอะไรบ้างนะ ลืม ปฏิทินเข้าเก้าสองบ่ายด้วย โอเคค่ะ ทุกคนจ๋านะก็ปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดเนาะสำหรับปฏิทินวันนี้นะใครสนใจก็ทักไลน์มาเนาะวันที่หกนะคะหนูให้ไปเด่นเก้าหกนะคะแล้วก็ฟันเก้าไปเนาะวันนี้เก้าตุยนะคะมาหกแทนนะคะ นี่ทุกคนมาหกเจ็ดมาหกศูนย์นะคะตรงนี้นะใครเป็นสายรูดนะคะ ก็จะได้ไปสองที่ใครเป็นสายวิ่งก็ได้ไปสองที่เช่นกันนะคะสายวิ่งคืออะไรก็วิ่งบนทุกคนนี่ค่ะเก้าหกนี่ทุกคนเก้าหกก็จะได้ไปสองที่นะสำหรับสายรูดก็ได้ไปสองที่เช่นกันนะเก้าหกตรงนี้นะคะก็ถือว่าอาจจะเจาะไม่มาแต่ตัวรูดมาตัวเด่นมาตัวมันก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะแต่ว่าต้องมาสองในสามนะตัวรูดแต่ถ้ามาตัวเดียวนึง Lottobanban ถือว่าไม่ผ่านนะนะคะต้องมาสองในสามแบบนี้นะคะตัวรูดถึงจะสวยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะอย่าลืมไปตามต่อที่สามรัฐเนาะสำหรับคนที่มีปฏิทินก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะใครอุดหนุนปฏิทินก็จะเห็นก่อนเพื่อนนะคะแน่นอนอยู่แล้วเนาะทุกคนจ๋านะคะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวอย่าลืมไปลงสามรัฐเนาะเพราะว่าตัวเจาะมันไม่มาน่าจะไปลงสามรัฐสักหนึ่งตัวอยู่นะตัวเจาะตรงนี้นะคะสามรัฐก็คือหุ้นเย็นเนาะทุกคนจ๋านะคะพี่นิรดีสวัสดีค่ะพี่พิสมัยพี่เมจิอังและเยอรมันใช่ไหมเนี่ยอังกฤษและเยอรมันทุกคนมันเข้าสามสี่เนาะเมื่อวานนี้ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ตามนะคะ ประมาณนี้เนาะทุกคนจ๋าพี่อัชราสามตัวแตกแล้วค่ะใช่ไหมพี่พรสวัสดีค่ะเสียดายซื้อแต่สองตัวสองตัวก็ดีจ้ะ พี่ฮันเดรดถวายดอกไม้ด้วยครับขอบพระคุณมากเลยนะทุกคนนะอ่ะ นะคะโอเคค่ะผ่านไปสำหรับดอกไม้ทุกคนถามว่าหนูซื้อให้เองไหมหนูซื้อเป็นปกติเป็นกิจวัตรอยู่แล้วทุกคนจ๋าสำหรับถวายองค์พ่อพิฆเนศนะคะแต่ว่าเมื่อคืนนี้หนูก็พูดนะคะว่าถ้าหนูจับสามตัวให้คือเมื่อวานนี้ถ้าพี่เห็นเมื่อวานนี้หนูไลฟ์สดหนูบอกว่าเฮ้ยจะจับลายล่างดีไหมแต่แต่ก็แบบอะไรไม่รู้เอะใจว่าเฮ้ยจับลายบนดีกว่าอย่างเงี้ยถ้าหนูไม่จับลายบนนี่ก็คือก็ไม่ได้เลยนะสามตัวคือบางคนเขาไม่จับเองไงเขาจับตามหนูอย่างเงี้ยใช่ไหมหนูก็เลยภาวนาในใจว่าเออถ้าเราจับสามตัวได้แล้วให้พี่แตกสามตัวเดี๋ยวจะขอค่าดอกไม้คือหนูไม่ขอเลยสิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทก็ได้ทุกคนคือหนูซื้อกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะกิจวัตรเช่นสามสี่วันหนูก็เดินไปซื้อทีนี่คือ หนูซื้อเองได้อยู่แล้วแต่ว่าหนูอยากให้ร่วมบุญกันนะหนูจะได้บอกว่านี่ไงแบบว่าคนที่ตาม คนที่ตามเลขได้คนที่องค์พ่อบันดาลให้น่ะก็เอามาให้แล้วนะอะไรประมาณนั้นน่ะหนูก็จะได้พูดไปอะไรประมาณนี้นะคะก็ห้าบาทสิบบาททุกคนนะคะดอกไม้ที่นี่มันก็แพงอยู่แต่ว่าแต่ว่าแค่ร่วมบุญก็ดีใจแล้วนะทุกคนห้าบาทสิบบาทถือว่าภาวนาบุญด้วยกันเนาะทุกคนจ๋านะคะ อ่ะหลวงพ่อจะได้บันดาลอะไรให้เราอีกเนาะทุกคนบันดาลให้หนูจับเลขได้แหละไม่ใช่อะไรนะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะหนูดูเลขเด่นแป๊บหนึ่ง ดูเลขเด่นแป๊บหนึ่งค่ะ เฮ้ยลืมเลขเด่นอีกแล้วเราแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อืม เอาคนที่สะดวกเลยนะ ทุกคนจ๋านะ หนูมีบัญชีต่างหากค่ะ เป็นบัญชีของ ธนาคารต่างหากเลย ไม่เกี่ยวกับที่ซื้อไอ้ซื้อปฏิทินนะ เป็นบัญชีธนาคารต่างหาก แต่ถ้าใครโอนมาปฏิทินนั้นต้องบอกหนูนะว่าแบบแอดอันนี้เป็นของไอ้ถวายดอกไม้นะทุกคนอะไรประมาณนี้นะคะ หนูอาจจะเดินไปซื้อวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะ ทุกคนลอง ทุกคนก็สนับสนุนกันได้นะ หมายถึงว่าร่วมบุญกันได้ไม่สนับสนุนนะคะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ หนูดูแป๊บหนึ่ง เอ้ย ดูเลขเด่นแป๊บทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ ห้าสิบเจ็ด โอเค โอเค อืม โอเคค่ะ มาลุยกันต่อค่ะทุกคน มาลุย ได้ละ ได้ตัวเด่นแล้วนะคะ ร้อยสามสิบแปดคน สวัสดี ขออ่าน โอ้ ขออ่านคอมเมนต์แป๊บนึงนะทุกคนจ๋า พี่นิรดีได้อังกฤษกับเยอรมัน พี่แจ็ค สวัสดีค่ะ พี่สมัย พี่ธนพร พี่พรพุ่มนะ ได้ห้าแล้วก็สามตัวแตก ขอบพระคุณมากเลย หกเจ็ดห้า ร่วมถวายดอกไม้ด้วยค่ะ พี่พรพุ่มนะ เดี๋ยวไปที่ตรงห้องชุมชนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงคอมเมนต์นะ หนูปัก หนูปักเลขบัญชีไว้ให้แล้ว หรือถ้าใครไม่รู้ก็แอดไลน์มาได้เลยนะ เดี๋ยวหนูจะมีบัญชีแยกต่างหากเนาะ ทุกคนจะได้รู้ว่าเออ อันนี้ถวายดอกไม้นี่คือหนูแยกบัญชีเนาะ คือหนูมีสี่บัญชีทุกคน เพราะฉะนั้นบัญชีนึงอ่ะหนูก็แยกไปเป็นถวายดอกไม้ห้าบาทสิบบาทพอนะ เอาที่ว่าเอาสะดวกเลยไม่ต้องเยอะอะไรมากมายทุกคนจ๋า ห้าบาทสิบบาทพอละ บางคนก็โอนมาละ อย่างเช่นพี่ฮันเดด พี่ พี่ชนเนี่ยก็คนละห้าสิบบาทอะไรก็แค่นั้นแหละทุกคน เอาแค่ว่าได้รู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยบารมีองค์พ่อไปถึงทุกคนนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะ หนูจับให้ได้ถูกก็ดีใจแล้วจ้ะนะคะ พี่บังออนสวัสดีค่ะ พี่ประนอมทุกคนมันหมุนเหรอ มันหมุนเหรอ พี่ประนอมสวัสดีค่ะ พี่ฮันเดด พี่บังออน พี่ประกอบ พี่ศิวาพรสวัสดี พี่ทูเกเตอร์สวัสดีนะคะ ไม่ได้สามตัวค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนมันหมุนไหม มันดูได้ไหม บอกน้องหน่อยสิ ทำไมคอมหนูมันหมุนนะ เดาได้ไหมอ่ะ พี่ประนอมสวัสดีนะคะ พี่ฮันเดดบอกว่าพี่ดู YouTube มาสองวัน เฉียวไปเฉียวมาไม่ตามไม่สุด แต่เมื่อวานได้เยอะแล้ว โอ้ดีใจมาก ดีใจมากนะคะ เอาละค่ะ ทุกคนจ๋ามาดูสำหรับ YouTube ของเรานะคะ ทุกคนดูได้ปกติไหมอ่ะ พิเศษของเรา หกศูนย์สองสามหนึ่ง ทุกคน หืม มันแตกสามตัวย้อน ทุกคนเห็นวันที่ห้าไหม ปังทุกวันให้กำลังใจแอดสู้ๆค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ทุกคนจ๋าดูวันที่ห้านะ ดูวันที่ห้าของเรานะคะ โห อันที่จริงถ้าไม่แตกสามตัววันนี้หนูจะเสียใจมากเลยนะ เพราะว่าอะไรทุกคนนี่ หกสองศูนย์ ก็ไปวันที่ห้า ทุกคนเห็นไหม หกสองศูนย์ ก็ไปวันที่ห้านะ เห็นไหม ฟันสองศูนย์ศูนย์สอง ก็มาวันที่ห้าหมด ก็มาวันนี้หมดเลย คือถ้าไม่มาวันนี้จะเสียใจมากเลย ถ้าสามตัวไม่แตกนะทุกคนจ๋า เพราะว่ามันย้อนวันที่ห้าหนักมากเหมือนกันนะคะ ก็ใครไปดูย้อนนี่ดูได้เลยนะ คือวันที่ห้าปังมากอะ นะคะมาค่ะวันนี้ลุยกันต่อค่ะสำหรับ พิเศษของเราไม่ผ่านนะทุกคนนะหกศูนย์สองแต่ถ้าใครเป็นสายวิ่งผ่านแน่นอนจ้ะสายวิ่งเจ็ดหกนะคะสายวิ่งฉ่ำๆเลยวันนี้นะคะแล้วก็เด้งด้วยนะนี่คือสายวิ่งนะทุกคนวิ่งบนนะคะวิ่งบนนี่คือได้เด้งเลยนะคะ เด้งเลยนะคะเอาละค่ะแล้วก็มาดูกันที่สายรูดได้ได้ไปหนึ่งตัวทุกคนเจ็ดหกตรงนี้นะได้ไปสองตัวสินะคะหกเจ็ดกับหกศูนย์นะสายรูดนะแล้วน้ำมันฟัน ฟันเจ็ดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเรามาดูตัวเจาะกันนะคะตัวเจาะของเราได้เจ็ดหกหกเจ็ดค่ะ เจ็ดหกหกเจ็ดตรงนี้และสามตัวอยู่ตรงนี้เองทุกคนไฮไลท์ของเราหนึ่งร้อยหกสิบห้าคนสวัสดีนะคะพี่ธวัชชัยสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างพี่ชายที่น่ารักนะคะ เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะได้ไปเน้นๆนะชุดเน้นๆไปหนึ่งตัวแล้วก็สามตัวแตกทุกคนเป็นชุดที่ต้นบ้านเน้นให้ด้วยอ่ะ มัน เนี่ยแหละหนูถึงแบบ ถ้ามันไม่เข้าตัวเน้นหรืออะไรเงี้ยหนูจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ย ให้ดอกไม้องค์พ่อซะหน่อยจัดชุดใหญ่ให้ท่านซะหน่อยอะไรเงี้ยนี่เลยนะสี่เจ็ดหกนะทุกคนก็ คือเป็นชุดที่เน้นให้ด้วยนะคิดว่าทุกคนน่าจะได้บ้างแหละนะคะแอดพี่อยากร่วมจากค่าดอกไม้โอนบัญชีหลังบ้านนะได้เลยพี่สมัยจ๋าได้เลยจ้ะไม่ต้องมากนะไม่ต้องมากเอาตามกำลังได้เลยนะคะเอาตามกำลังได้เลยนะคะขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะทุกคนจ๋านะ อืมหนูจะไปซื้อดอกไม้ถ้าฝนไม่ตกก่อนนะนะคะพรุ่งนี้แหละทุกคนเดี๋ยวจะไปซื้อดอกไม้พรุ่งนี้เดี๋ยวรอให้พี่ๆร่วมบุญกันก่อนเนาะนะคะบางคนก็อาจจะรู้ที่หลังอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูจะรอก่อนเนาะจะได้ร่วมบุญด้วยกันทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดูแน่นอนค่ะสำหรับคนที่ร่วมถวายดอกไม้องค์พ่อพิฆเนศนะคะทุกคนจริงๆหนูไม่ได้บูชาแค่องค์พ่อพิฆเนศนะแต่ว่าเมื่อคืนนี้หนูอธิษฐานจิตกับองค์พ่อพิฆเนศองค์เดียวไง แต่ว่าหนูก็มีแบบ อีกองค์นึงอยู่เนาะไม่ไม่น่าจะน้อยใจหรอกจะซื้อมาพร้อมๆกันนั่นแหละนะคะ <laughs> นะประมาณนี้ทุกคนจ๋า มา สี่เจ็ดหกวันนี้พี่ช่วยค่าดอกไม้ด้วยจ้ะพี่ประนอมขอบพระคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวถ้าไม่ได้บัญชียังไงทักหนูมาหลังบ้านได้นะแต่ว่าบัญชีหนูทิ้งให้แล้วที่ห้องชุมชนของ YouTube นะคะหนูจะมีโพสแล้วก็ไปดูที่คอมเมนต์ได้เลยแล้วหนูหนูปักลิงก์ของของบัญชีของกรุงศรีให้แล้วนะคะตรงนั้นสามารถโอนมาได้เป็นค่าดอกไม้ห้าบาทสิบบาทพอนะทุกคนเอาห้าบาทสิบบาทพอนะคะเอาตามกำลังนะคะ พี่พิสมัยแอดพี่อยากร่วมบุญด้วยโอนเข้าบัญชีได้เลยจากพี่ฮันเดชขอบคุณมากนะพี่เบญจวรรณสวัสดีค่ะ พี่ปานอมพี่พัชรีรัตน์พี่โชคชัยฟังทุกวันเป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณมากเลยพี่ทูเกเตอร์คิดถึงนะคะพี่ประกอบบอกว่าสี่หกเจ็ดแตกด้วยคนจากขอบพระคุณมากเลยพี่ประกอบจ๋าพี่แจ็คเมื่อวานซื้อไปทีแล้วครับขอบพระคุณมากเลยจากพี่แจ็คนะ พี่บังออนไม่ได้ตาม YouTube เลยวันนี้ต้องบอกว่าสายปฏิทินของเราตัวเจาะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็ขออภัยจริงๆเดี๋ยวปฏิทินของเรานะตัวนี้นะเดี๋ยวไปตามต่อที่สามรัฐได้เลยนะคะทุกคนจ๋าปฏิทินไปตามต่อที่สามรัฐนะเด่นเก้าหกน่าจะไปสักสองรัฐอยู่นะวันนี้นะคะยังไงก็ตามต่อเนาะ ขอเบอร์บัญชีทำบุญด้วยค่ะโอมศรีชเนสายานมหาใช่เลยค่ะอันนี้เลยหนูภาวนาจิตทุกวันเลยนะคะ ใช่เลยนะคะ นะเราก็ถ้าท่านประทานพรให้เราก็เนาะถวายดอกไม้ช่วยกันนิดนึงนะคะ จริงๆหนูซื้อเองถวายเองได้อยู่แล้วทุกคน แต่ว่าอยากให้ร่วมบุญกันไงนะคะ พี่จักรพงศ์นะน้อยใจนะในปฏิทินไม่มีเลยโอ้ทุกคนมันคนละสูตรกันอยู่แล้วในปฏิทินนะพี่จักรพงศ์มันไม่ได้เน้นแค่ฮานอยอย่างเดียวนะคะ ต้องอ่านให้เข้าใจก่อนนะในปฏิทินเนี่ยมันได้นอยหุ้นเช้าหุ้นเย็นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันคนละสถิติกันอยู่แล้ว มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะพี่จ๋า ขออภัยด้วยนะสำหรับสายปฏิทินวันนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะพาปังแน่นอนพี่จักรพงศ์นะปฏิทินให้เชื่อมั่นในตัวเลขนิดนึงนะคะ พี่จามาต้นบ้านโควิดทางนู้นเยอะไหมไม่ไม่เยอะค่ะ ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วจ้ะที่นี่นะคะ พี่ธนพรสวัสดีค่ะ พี่พิสมัยเดี๋ยวดูไลฟ์ได้ไลฟ์เสร็จเดี๋ยวทักมาโอเคได้เลยโอเคค่ะเดี๋ยวลุยกันต่อวันที่เจ็ดค่ะทุกคนนะร้อยเก้าสิบสี่คนหนูขอไลค์ให้น้องหน่อยจ้า พูดแล้วมันไลน์เก่าหายเข้าใหม่ พี่พิมพ์ไปหาต้นบ้านไม่เจอ เนี่ยค่ะ ด้านล่างของวิดีโอเนี้ยค่ะ จะมีคำว่าสั่งซื้อปฏิทินนะคะ พี่เบญจวรรณนะคะ ก็กดตามลิงก์มาได้เลยนะ ใต้คลิปนี้นะคะ หนูไม่หนูไม่ค่อยอยากพูดสถานการณ์ของที่นี่เลยทุกคนคือมันมันเสียใจอ่ะ มันจุกอกอ่ะ ที่นี่เขาใช้ชีวิตได้ปกติแล้วอะค่ะ ถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ปกติทุกอย่างนะคะ แต่ว่าแค่เข้าไปในตัวอาคารเนี่ย เขาก็ยังมีกฎเช่น จะต้องอะไรอะใส่แมสอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใส่แมส คือหมายถึงว่าตัวอาคารนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบที่ต่างๆที่มีลม flow หรือว่าแบบข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแล้วนะคะ คือร้านอาหารก็เข้าไปกินได้ปกติแล้วทุกคนที่นี่ปกติทุกอย่างแล้วอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะบูตพูดไปแล้วเสียใจอะไม่เอาดีกว่า ไม่เอา <laughs> พูดไปแล้วน้อยเนื้อต่ำใจอะนะคะ ใช้บัญชีเดิมร่วมพี่บังออนคือจะบัญชีเดิมก็ได้ค่ะ แต่ว่าบอกหนูนิดนึงว่าร่วมบุญเอ่อถวายเอ่อถวายดอกไม้นะแต่บอกหนูนิดนึงนะเพราะหนูไม่รู้นะถ้าเป็นบัญชีนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นบัญชีที่ร่วมบุญจริงๆก็จะเป็นของกรุงศรีนะหนูปักไลน์ไว้ให้แล้วนะที่ห้องชุมชนนะคะสองร้อยสิบเก้าคนนะเอาห้าบาทสิบบาทพอนะทุกคนอ่ะลุยกันต่อค่ะวันที่วันเสาร์ที่เจ็ดนะหนูบอกอีกทีนึงนะคะว่าวันเสาร์อาทิตย์ทางเลขค่อนข้างยากนะออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะพี่พี่จ๋ามาลุยกันต่อค่ะ พี่แจ็คสวัสดีนะคะสองร้อยยี่สิบสามคนหนูขอแบบ มาก่อนที่เราจะไปสามตัวอะไรเงี้ยหนูขอร้อยไลค์เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะสองร้อยยี่สิบสามคนนะเดี๋ยวหนูเอาตัวเด่นให้ก่อนค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะน้องสาวพี่แอนสวัสดีนะ สวัสดีนะคะ เสียดายไม่ได้เล่นน้องพี่ธนพรเนาะ ข้างนอกจะออกไปข้างนอกช่วยคนเพราะฉะนั้นพี่ๆทุกคนอ่ะต้องดูแลตัวเองกันดีๆนะทุกคนจ๋าเพราะว่า คือ มันลำบากมากอ่ะเป็นอะไรมามันไม่มันไม่ คือมันไม่มีอะไรรองรับเลยเนาะแต่ว่าก็ก็ขอให้พี่ทุกคนดูแลตัวเองดีๆเป็นอันดับแรกนะคะ ก็ไปไหนก็ต้องระมัดระวังนะล้างมืออย่าจับอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะทุกคน มาค่ะลุยกันต่อวันนี้นะคะได้ตัวเริ่มก็คือหลักหนึ่งค่ะ หนึ่งศูนย์เก้านะคะเจ็ด หก ห้านะคะวันพรุ่งนี้ได้ประมาณนี้เลยนะวันเสาร์ย้ำอีกทีนึงเสาร์อาทิตย์มันยากนะสำหรับหนูนะคะ ปกติก็ยากอยู่แล้วนะเสาร์อาทิตย์ยิ่งยากไปใหญ่นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้านะคะเจ็ดห้านะ เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดห้า หกศูนย์หืมหกเก้า หกห้า เวลามีหกเก้าทีไรนะมันมันน่าเบิ้ลนะมันจะมา ใช่พี่ศิวพรเมื่อเมื่อเมื่อวานลาวก็ออกย้อยพี่ขออภัยจริงๆนะคะลาวเราเข้าตัวเด่นอีกแล้วทุกคนเด่นหนึ่งสี่เมื่อวานมาสี่ห้างง ลาวใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆนะใจเย็นนะเดือนนี้เปิดไม่สวยเลยนะแต่ว่าเรามีเป้าหมายคือหกในเก้าทุกคน ขอให้มันมาหกในเก้าก่อนตอนนี้คือแบบอืม หวยลาวใจเย็นๆนะสู้ๆสู้ๆค่ะพี่จ๋าขออภัยจริงๆนะคะพี่พานุวัฒน์สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะ โอเค เอาล่ะนะคะมาลุยกันต่อค่ะสำหรับตัวกันทุกคนเวลามีหกเก้ามันค่อนข้างจะกันยากเนาะแต่หนูก็จะกันเป็นเก้าศูนย์ เก้าห้านะคะแล้วก็หกหกนะคะใครอยากจะกันตัวอื่นลองกันได้เลยนะแต่หนูจะกันหลักหกหกให้นะคะ เอาล่ะนะร้อยหรือยังร้อยละทุกคน สวัสดีค่ะพี่พานุวัฒน์ปังมากนะพี่อัมพันธ์สวัสดีนะคะพี่ป้อมบอกว่าปฏิทินลาวตัวเด่น ตัวเด่นมานะแอร์แต่ใช่ใช่เข้าแต่สายรูดนะพี่ป้อมนะ พี่นิติวิทย์ได้อยู่ครับใช่ไหมได้อยู่แปลว่าได้จริงๆใช่ไหมไม่ใช่ว่าได้ไม่ใช่ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> มาค่ะตัวเด่นของเรานะคะเจ็ดหกนะคะ จะจับสามตัวลายไหนให้ดีเนาะทุกคนวันนี้นะคะ พี่ซูเมตสวัสดีค่ะปังสามตัวอีกแล้วครับใช่ไหมทุกคนเดือนนี้เราปังสามตัวตั้งแต่เปิดเดือนมานะถ้าใน YouTube นะคะใน YouTube เราสามตัวแตกไปสองวันแล้วหรือเปล่าในระยะเวลาหกวันนี้นะคะสามตัวแตกไปสองวันสองวันเนาะ หรือสามวันประมาณนี้นะคะแต่ว่าในปฏิทินเนี่ยสามตัวแตกไปหนึ่งวันแล้ว สามตัวแตกไปหนึ่งวันแล้วนะคะ มันกดเข้าไลน์ไม่ได้ค่ะ ยังไงก็ลองไอ้นี่มาทุกคนลองแอดเป็นลอตโต้จีเอ็มสองพันสิบแปดมานะ พี่เบญจวรรณนะ ลองดูนะคะ สามตัวปังๆครับวันนี้พี่อัครเดชยินดีด้วยนะคะ มาทุกคน เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดห้านะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า แล้วก็หกเก้าในวันพรุ่งนี้นะคะ เฮ้ย เราได้เด่นคล้ายๆกันเลยค่ะ สำหรับเมื่อวานนี้นะ เจ็ดเก้านะคะทุกคน วันนี้ฟันเจ็ดไปก็มาอยู่นะ ฟันเจ็ดไป เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดห้านะ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้านะ ใครกดไลค์กดแชร์ตอนนี้ก็ขอให้ปังๆ บุญบารมีร่วมกัน ขอให้แตกสามตัวนะคะ พี่อ้อย สวัสดีน้องต้นบ้าน สวัสดีนะคะพี่อ้อยนะ พี่พิสมัยวันนี้เจ็ดกับเก้าใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ยังไงสายวิ่งนะคะ หนู หนูก็ยังเชียร์สายวิ่งอยู่นะ เพราะหนูเป็นสายวิ่งไงทุกคนนะ ชอบวิ่งมากนะคะ อย่างเช่นวันนี้ทุกคนนะ อย่างหนูให้เด่นเจ็ดหกไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เด้งปกตินะคะ แล้วก็พิเศษก็ได้ไปคือหลักหกนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ ก็ลองดูนะสายวิ่งหนูก็ยังเชียร์เนาะ คือหนูถนัดสายวิ่งไง บางคนเขาชอบสายเจาะ บางคนชอบสายรูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถปรับใช้ได้ตามที่ตัวเองถนัดเลยนะคะ อืม เอาไงดีวะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ สี่สามสอง อืม มาค่ะ หนูจับลายนี้ให้ละกัน ผิดถูกขออภัยนะ เสาร์อาทิตย์ค่อนข้างยากทุกคน สามตัวนี่คือเราอาจจะฟุกก็ได้ แต่ว่าบุญบารมีอะไรก็ตามนะ แต่ว่าก็ขอให้มันแตกอีกแล้วกันเนาะ <laughs> พี่พิสมัยนะ สวัสดีนะ สองร้อยห้าสิบสี่คนก่อน ก่อนที่เราจะไปตัวฟันนะ หนูขอสัก หนึ่งร้อยสามสิบไลค์ได้ไหม ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ปังๆ หวยฮานอยกับหนู <laughs> ใครตามยังไงก็ขอให้ถูกแล้วกันนะคะ มาขอ หนึ่งร้อยสามสิบไลค์นะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ตัวฟัน เดี๋ยวหนูจะเขียนสามตัวให้ก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับสามตัว หนูจะจับให้อะไรนี้แล้วกัน แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อืม ได้ โอเค อืม พรุ่งนี้ขอให้แตกสามตัวอีก โอเค มีการโอเคด้วยไม่โอเค ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะ พี่พนุวัฒน์นะ เราอาจจะฟุกก็ได้วันนี้นะคะ บุญบาปอะไรของเราไม่รู้ แต่ว่าเราได้สามตัวนะวันนี้ อ่า ลุยกันต่อค่ะทุกคน มา วันนี้ดูจับอะไรให้บ้างวะพี่ๆ มา ทุกคนจ๋ามา หลักบนแหละ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ หนึ่งเจ็ดเก้านะคะ หนึ่งเจ็ดห้านะ เจ็ดหกศูนย์นะคะ เจ็ดหกเก้านะคะ แล้วก็เจ็ดหกห้านะคะ โอเค วันพรุ่งนี้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นตำแหน่งนี้แหละทุกคน เจ็ดหกเก้า อย่างนี้นะคะ เจ็ดหกเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า อะไรประมาณนี้นะคะ แต่บางคนก็ชอบไปดูนะ บางทีมันอาจจะย้อนก็ได้นะ สามตัวพวกนี้ทุกคน อย่าให้ย้อนเลย ขอให้เราได้อีกสักวันเถอะนะ เจ็ดหกเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า นะ ทำไมได้ตัวเดิมเลยวะพี่ ทำไมหนูได้เด่นเจ็ดเก้าตัวเดิมเลยวะ ทำไมอะ ประมาณนี้นะ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ แล้วเนาะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เด่นเจ็ดลองรูดหน่อยปกตินะคะ อ่า ลอง ลองรูดหน่อยปกติดูใช่ไหม สวัสดีพี่ทุกคนนะ ขอฝ่ายทีนึงนะ ใครสนใจไปทินทักไลน์น้องมาได้เลยค่ะ ลอตโต้ จี เอส สองพันสิบแปด นะ สามารถปรับใช้ได้หุ้นเช้า หุ้นเย็นด้วย อย่างเช่นวันนี้ หกเก้าหก น่าจะลองไปหุ้นเย็นต่อนะคะ สำหรับตัวเด่นในไปทินนะ สำหรับคนที่สนใจไปทินก็ทักมาได้เลย สำหรับคนที่อยากจะถวายดอกไม้ร่วมกัน ห้าบาท สิบบาทนะทุกคนก็ทักไลน์มาได้ หรือว่าไปดูในห้องชุมชนนะคะ จะมีบัญชีด้านล่างคอมเมนต์นะคะ จะมีตรงนั้นอยู่นะคะ พรุ่งนี้หนูจะเดินไปซื้อนะคะ ดอกไม้นะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาพี่ๆให้พี่ๆดูนะคะ โอเคทุกคนจ๋านะ ก็เดี๋ยว อ้าว ตัวฟันยังไม่ให้เลยจะไปละ นะ สามตัวนะ ขอให้มันไม่ย้อนแล้วกันเนาะทุกคน สามตัวของวันที่ อันนี้เป็นของวันที่หกนะคะ วันที่หกนะ ขออย่าให้มันมาย้อนแล้วกันเนาะเราก็ลองดูนะ ลองดูติดไว้บาทสองบาทนะ ทุกคนจ๋าสำหรับสามตัวเนาะ มันไม่เข้าตลอดหรอกนะ แต่ว่ามันอาจจะก็ได้นะคะ พี่แจ็คว่าฟันเจ็ดเก้าแล้วลองวิ่งบนดูนะพี่แจ็คนะ แล้วก็พี่ทา อะไรนะ พี่ทาสนีใช่ไหม สวัสดีค่ะนะ มาทุกคนเดี๋ยวหนูจะฟันให้นะคะ ร้อยสามสิบหรือยัง ร้อยสามสิบแล้ว ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาทุกคน ตัวฟันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนหนูจะฟันหลักเจ็ดเพราะว่ามันชนไหลนะคะ เจ็ดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เก้านะคะ ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พรุ่งนี้ก็ลองพิจารณาดูนะจ๊ะ ผิดถูกขออภัยล่วงหน้าเลย เสาร์อาทิตย์ทางค่อนข้างยาก พูดแล้วพูดอีกเนาะว่าทางยากจริงๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ประชาสัมพันธ์ไปแค่สองอย่างวันนี้เนาะ เออ สามอย่างแล้วกันนะคะ หวยไทยเดี๋ยวหนูลงให้วันนี้นะ ที่ช่อง Lottobanban สาขาสองนะคะ แล้วก็สองสำหรับคนที่สนใจไปทิ้งก็ทักไลน์น้องมาได้เลยนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ จะได้คุ้มๆไปด้วยกันเนาะ จะได้ปังๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่จะถวายดอกไม้ ห้าบาท สิบบาท ก็ทักไลน์มาได้ หรือว่าไปดูที่ห้องชุมชนนะ มีบัญชีแล้วด้านล่างเลยนะคะ วันนี้น้องก็มาบอกบุญแล้วก็มาแจ้งข่าวให้พี่เท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อไปนะ ว่าทางของเราจะมาไม่มานะ ผิดถูกขออภัยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ขอให้พี่ทุกคนปังๆหมานๆดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันนะพี่พี่พิสมัยสวัสดีนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ